ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปขอบคุณนะครับคุณแม่เอแล้วก็คุณน้องอาทิตย์นะครับที่มารับรถในวันนี้ครับเป็นวันที่ 10 มีนา 256 ครับเป็นนิสสันอเมร่ารุ่น VL ตัวท็อปนะครับสีขาวมุกนะครับผมนะครับแล้วก็ที่ให้ความไว้วางใจนะครับที่ให้เปียกได้ดูแลนะครับแล้วก็หวังว่านะครับผม เปียกก็จะได้ดูแลในคันต่อๆไปของนิสสันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนิสสันครับผมนะครับโอเคครับ ครับผมเปียกก็ได้เจอคุณแม่เอแล้วก็คุณน้องอาทิตย์นะครับที่โชว์รูมนะครับผมแล้วก็ได้ทำการจองรถแล้วก็ในจัดไฟแนนซ์ในวันนั้นเลยครับผมวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับพอเรื่องผ่านนะครับอีก 2 วันนะครับเปียกก็ส่งรายละเอียดให้คุณแม่นะครับผมว่าเรื่องผ่านแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตในการแต่งรถต่างๆนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆจนกระทั่งถึงวันรับรถครับคุณแม่ก็ได้มานะครับผมแล้วก็เปียกก็ได้อธิบายข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถนะครับการดูแลรักษานะครับการ เข้าศูนย์โชว์รูมนะครับหรือการเช็คระยะต่างๆนะครับผมนะครับ หรือภายในรถครับผมเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับผมนะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่เอและคุณน้องอาทิตย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่ได้มารับรถในวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับเปียกก็จะได้ดูแลในรถคันนี้ของอเมร่าของคุณแม่เอและคุณน้องอาทิตย์และคันต่อๆไปครับผมนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับ